เราจะลงโซ่เจ็ดไล่มาเลยนะคะ เดี๋ยวครูให้ดูนิดนึง เราจะลงโซ่เจ็ดแบบนี้ไล่มาพอมาถึงตรงใต้รักแร้ตรงนี้ให้เราลงสองครั้งเพื่อที่เราจะขยายวงใต้รักแร้ตรงนี้แล้วเราก็ลงโซ่เจ็ดอ้อมมาเลย เราจะทำโซ่เจ็ด ทั้งหมดสามรอบ นะคะเราจะทำโซ่เจ็ดทั้งหมดสามรอบ วนมาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกัน หลังจากที่เราถักโซ่มาได้ สามแถวแล้วนะคะ แถวต่อมาให้เราพอหนึ่งข้อลงนี่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเมื่อครบสิบแล้วให้เราลงนี้ ย้ายมาลงช่องต่อมานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเมื่อครบสิบแล้วก็ย้ายมาลงช่องต่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบย้ายมาลงช่องต่อมา เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสำหรับแถวนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่นะ เราก็จะจบแถวโดยวิธีนะคะเราก็ลงนี้ครบเหมือนเดิมแล้วก็แทงมาลงนี้ อ่าอันนี้คือการจบแถวสำหรับแถวนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่เราก็โซ่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตรงนี้ นะคะโซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มาลงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ แถวนี้จะเป็นโซ่เจ็ดทั้งหมดนะคะ แล้วเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่นะ อันนี้โซ่เจ็ดนะคะ แถวที่หนึ่งเราก็จบลงด้วยโซ่เจ็ด แถวที่สองแถวที่สามเราก็จะยังคงเป็นโซ่เจ็ด อันนี้เริ่มต้นแถวที่สอง เราจะถักโซ่เจ็ดมาสามแถวนะคะ นับแถวที่แถวที่หนึ่งแถวที่สองแล้วก็แถวที่สาม โซ่เจ็ด สามแถวเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน หลังหลังจากที่เราถักโซ่เจ็ดได้สามแถวแล้วนะคะ คราวนี้ให้เรานับจำนวนแถวเนี้ย นะคะ นับจำนวนช่องเนี่ยว่าได้เท่าไหร่ ถ้าเราจะทำตัวดอกมันอยู่ที่ประมาณ สามช่องแล้วเว้นตัวดอกก็ให้เอาสามหาร ถ้าเราจะทำตัวดอกมันสองช่องนะคะ แล้วก็ทำเป็นดอกก็ให้เอาสองหาร อันนี้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากได้ ตัวดอกถี่อืม แล้วแต่ว่าใครอยากจะได้ตัวดอกซึ่งมันถี่หรือห่างแค่ไหน อันนี้แล้วแต่เรานะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ลักษณะของการคำนวณจะเป็นแบบนั้น ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะ หลังจากที่เราทำครบสามแถวแล้ว เราก็จะขึ้นดอกมัน นะคะ อันนี้สามแถวแล้วนะ เราก็จะขึ้นดอกมันโดยพอหนึ่งคอลงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อครบห้าแล้วก็ลงนี้นะคะ ลักษณะของดอกมันจะเป็นแบบนี้ โซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตรงนี้ โซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตรงนี้ สำหรับเสื้อตัวนี้ครูจะเว้นที่สองช่อง นะคะ พอได้แล้วก็พอหนึ่งคอลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม สี่ ห้า โซ่ตรงกลางสาม พอหนึ่งคอลงช่องเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็มาลงนี้ โซ่เจ็ด ย้ายมาลงช่องถัดมาโซ่เจ็ด ย้ายมาลงช่องถัดมานะคะ แล้วก็ลงพอหนึ่งคอลงช่องถัดไป หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ลงช่องถัดมา ลักษณะของดอกจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะของงานจะเป็นอย่างนี้ นะคะ ถักมานะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ เรามาดูลักษณะของการจบแถวแล้วก็จบแถวด้วยโซ่อยู่แล้วนะคะแล้วเราจะขึ้นแถวใหม่แล้วก็โซ่เจ็ด แล้วก็พอหนึ่งคอลงนี้ โซ่สาม โซ่เจ็ดค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ลงนี้ โซ่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แล้วเราก็ลงดอกมัน อันนี้คือลักษณะของดอกตัวเสื้อนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือลักษณะของดอกตัวเสื้อ ถักมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเราจะมาเจอกันอีกสักประมาณกี่แถวดี เพื่อดูลักษณะดอก เอาประมาณสิบ สิบดอกแล้วกันเนาะ เพื่อดูลักษณะดอกของตัวเสื้อนะคะ เรามาดูลักษณะของตัวดอกนะคะ ตัวดอกเราก็จะได้แบบนี้ เราก็จะถักตัวดอกมาเรื่อยๆ จนได้ความยาวเป็นที่ต้องการนะคะ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยสำหรับการทำตัวเสื้อ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาถักช่วงบ่ากันนะคะ ช่วงบ่านี้เราก็วัดนะว่าช่วงบ่าของเราใช้กี่ดอก เราก็จะถักเชื่อมต่อดอกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นต่อธรรมดา แต่พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเชื่อมตัวนี้เข้าด้วยกัน มันก็จะเป็นเชื่อมต่อสองด้าน คือด้านแรกเป็นด้านนี้ ด้านที่สองก็คือเชื่อมด้านนี้นะคะ อันนี้ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว ว่าเราจะต้องต่อเชื่อมบ่าขึ้นมาอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ครูจะมาเชื่อมตัวนี้ให้ดู ก็เป็นต่อธรรมดานะคะ เป็นเชื่อมธรรมดาตามที่ครูได้สอนไปแล้ว แต่เดี๋ยวทำให้ดูก่อนเนาะ อ่ะ เราก็จะมาเชื่อม อันนี้เราก็ถักดอกไม่สมบูรณ์นะ แล้วเราก็มาเชื่อมโดยวิธีโซ่สอง ด้านข้างนี้ ด้านข้างแขนเนี้ย